สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างฟอร์มส่งงานนะครับ ซึ่งเมื่อมีการส่งงานแล้วเราสามารถกำหนดสถานะนะครับในการส่งงานได้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ เมื่อเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับก็มีการเลือกชื่อนะครับอย่างเช่นสมชายนะครับ ตอนแรกสมชายเนี่ยไม่ส่งอะไรเลยนะครับก็กดส่งมานะครับ จากนั้นก็ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงที่ชีตนะครับเนี่ยระบบก็จะทำการใส่สถานะเข้าไปว่ายังไม่ส่งงานนะครับโดยการเช็คจากช่องนี้นะครับว่าไม่มีข้อมูลเลยก็เลยบอกว่ายังไม่ส่งงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ สมปองก็เหมือนกันนะครับสมปองก็ส่งงานเหมือนกันแต่ก็ไม่ส่งอะไรมาด้วยนะครับไม่ส่งไฟล์ไม่ส่งอะไรมานะครับเนี่ยก็ขึ้นสถานะแบบเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าสมชายนะครับ สมชาย มาส่งงานนะครับภายหลังนะครับ ก็เพิ่มไฟล์เข้าไปครับ อาจจะเลือกภาพนะครับส่ง แล้วก็กดส่งเข้ามาครับ สมชายส่งงานมาครับเนี่ยมีไฟล์ละนะครับ พอมีไฟล์แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นสถานะว่าส่งงานแล้ว นะครับก็ ส่วนสถานะไม่ส่งงานก็จะถูกเคลียร์ทิ้งไปนะครับก็เหลือเฉพาะสมชายที่มีการส่งงานแล้วก็ขึ้นสถานะส่งงานแล้วนะครับ สมปองก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อสมปองส่งงานนะครับ จากเดิมไม่ส่งนะครับตอนหลังมาก็ส่งงานนะครับ พอสมปองกดส่งนะครับเนี่ยสมปองก็จะมีไฟล์ส่งแล้วก็เคลียร์นะครับช่องสีเหลืองว่าไม่ส่งงานทิ้งไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมชายนะครับเปลี่ยนใจนะครับที่งานเดิมนะครับ งานเดิมส่งแล้วไม่ถูกต้องนะครับจะอัปเดตส่งงานใหม่นะครับสมชายก็นะครับ มาส่งงานใหม่ครับ ส่วนนี้คืองานของสมชายครับ ก็ส่งไปครับ สมชายส่งมาใหม่ครับ ก็จะเคลียร์นะครับ งานเก่าทิ้งไปนะครับให้เหลืองานปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นว่าส่งงานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างฟอร์มนะครับที่มีการใช้สคริปต์นะครับ TextFinder นะครับในการทำงานตัวนี้นะครับซึ่งจะ สามารถทำตามเงื่อนไขต่างๆได้นะครับ หรือถ้านะครับไม่อยากเคลียร์นะครับส่งงานใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็ นะครับแค่คอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้นะครับไม่ให้ลบ ไม่ต้องลบบรรทัดนี้นะครับก็บันทึกไว้ นะครับ ทีนี้ถ้าสมชายส่งงานอีกนะครับงานก็จะ เป็นงานใหม่เพิ่มเข้ามาได้ตามปกติเลยนะครับ กดส่งไปนะครับ เมื่อไหร่ที่มีงานส่งนะครับมันก็จะขึ้นสถานะส่งแล้วเมื่อไรที่ส่งมาไม่มีฝ่ายส่งมาก็จะขึ้นยังไม่ส่งงานนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ TextFinder นะครับกับ Google Form นะครับ สวัสดีครับ